เราจะสามารถ control เรื่องแรงกดของของปลายเท้าหรือกลางเท้าได้มากขึ้นถูกไหม แล้วก็จังหวะเนี้ย downswing ลงมาเนี่ยอยากให้เคลื่อน คางเนี่ยให้มาอยู่ข้างหน้ามากขึ้น เห็นไหมว่าตอนนี้คางมันอยู่ไหน
อยู่กลาง
ตอนจังหวะ downswing มาใช่ปะปุ๊บคางมันอยู่กลาง
กลางท่อนล่าง
แสดงว่าแสดงว่าถ้าเราเปลี่ยนเข่าได้ให้แรงกดกดที่เข่าแล้วก็ turn ไปข้างหน้า เห็นไหมว่าเข่ามันจะไม่อะไร เข่ามันมันก็จะไม่ไม่ฉีกออกข้างนอก
มันก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องเห็นไหมว่าปัญหามันคืออะไร
กลาง มันคือสวิง
survey ของช่วงล่าง เห็นไหมเราเห็นแรงกดแล้วก็แรงที่ center มันกดอยู่เห็นไหม center มันกลายเป็นเหวี่ยงออกไปข้างนอก ปลายเท้าเห็นไหมเนี่ย center คือจุดตรงกลางเห็นไหมมันเหวี่ยงไปข้างนอกแล้วก็ดึงกลับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนไอ้ center ตรงนี้ให้ให้ให้มันเป็น movement ของการถ่ายน้ำหนักเหมือนเราสาดน้ำอะ feel สาดน้ำอะถ่ายไปข้างหน้า ปึ้ง ทุกอย่างมันก็จะตรงมากขึ้น โอเคไหมโอเคปึ๊บสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปึ๊บเปิดสะโพกไปใช่ไหมย่อลงส้นให้ความรู้สึกว่าเข่าเนี่ยมัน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 ตึงไว้ที่หน้าขาบน
ครับ
มันจะตึงตรงนี้โอเคไหม
ครับ
แล้วก็ไหล่ซ้ายเห็นไหมว่าไหล่ซ้ายเรามันมันทิ่มมาทางนี้ ไหล่ซ้ายเราต้องพยายาม turn ไปแทนที่เท้าขวา เพื่อให้น้ำหนักกดโอเคจังหวะ downswing ลงมาช้าๆสะโพกมาก่อนปึ๊บดึงลงมา แล้วก็เคลียร์น้ำหนักไหล่ขวาขึ้นมา โอเค
กดแค่นี้
ใช่แล้วก็เคลียร์ขึ้นมา กดลงมาแล้วเคลียร์ขึ้น ใช่อ่ะขอลูกหนึ่ง ปึ๊บกดแล้วเคลียร์เยี่ยม แล้วบอลเราก็จะลอยขึ้น
พอแรงถีบ
อืมถูกต้อง อีกทีนึง ตอนนี้มันอาจจะโดนไม่ค่อยดีเพราะมันยังไม่ชินแล้วก็ จริงๆเหล็กห้าเนี่ยถ้า ถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้โปรว่าขยับมาเท้า เป็นเหล็กหกแทน posture เหมือนเราเราเรา posture เหล็กหกแทน
โพสเจอร์เหล็ก
ใช่ขยับมาทางขวานิดนึงใช่แต่ขยับมือมาขยับลูกมาแล้วเนี่ยโปรขอเพิ่มของ เอ่อ reloft หน้าไม้เอาข้อมือซ้ายนำหน้าลูกนิดนึง โอเค อึ๊บเป็นไง
ขึ้นแล้ว
โอ้สองร้อยหกหลา เห็นไหมว่าเราเราปรับแค่มุมบางมุม แรงกดบางบางจุดมันก็จะทำให้เรา attack เพิ่มขึ้นแล้วก็บอลก็ลอยมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเหล็กห้าตีระยะร้อยเก้าสิบหลาเงี้ยสบายสบาย ไม่เออ
ผมตีในสนามจริงผมตีเล่นใช้เล่นแค่ร้อยแปดห้าครับ
อ่ะแต่อย่างเงี้ยเพราะว่ายังไงก็ขึ้นถึง
ขึ้นถึง
ถึงแน่นอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าร้อนมันถึงไง
เพราะเรา
เอ โอ เอ มันมากขึ้นถูกปะ
ครับ
อืม
มันก็ตกอยู่เลยมันก็น่าจะอยู่กับเดิม
ใช่ทีเนี้ยถ้าเราอยากให้มันโด่งขึ้นใช่ไหมจังหวะเข้าบอลน่ะที่ที่โปรบอกว่าจังหวะ downswing มาของเรามันลงมาปุ๊บ แล้วมัน reverse กลับใช่ไหมมันพยายามขึ้นแต่มือมันอยู่ท่านี้
ใช่
ใช่ไหมทีนี้เราเปลี่ยนให้แนวแนวแนวตัวเนี่ยเอาหน้าอกลงไปรับลูกถูกไหมแล้วมือเนี่ยเราก็ ส่งไปข้างหน้า ไม่ได้ดึงกลับมาข้างๆอ่า
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นน่ะหน้าไม้
มันก็
attack มันก็จะมากขึ้น อ่าลองอีกลูก อ่าทวนทวนก่อนทวนก่อน อ่ามีอะไรบ้าง ขึ้น set up ปุ๊บ อ่าพยายามเน้นเน้นเน้นให้น้ำหนักลงขาขวา สวยค้างไว้เยี่ยม เราโหลดแล้วเนี่ย เราพยายามอยากขึ้นมาแล้วเราย่อ เราพยายามย่อก่อนขึ้น อ่ะ set up ใหม่ เนี่ยตั้งแต่ขึ้นเลยปุ๊บ turn ออกมา เนี่ยเห็นไหมต่างกันเห็นปะแต่ของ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 เรามันเป็นไง ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันกดอยู่ตรงนี้ ขาซ้ายเอาใหม่อีกทีนึง ขึ้นปุ๊บสวย จังหวะ down สะโพกมาก่อนปุ๊บแล้วก็ turn ตัวกลับ
อ่า
อ่า ประมาณ feel นี้ ยืนกว้างหน่อย ยืนแคบไป เออเหล็กหกนะ reloft หน้าไม้ด้วย ปึ๊บดึง เยี่ยม โอ้โคตรแน่น เนี่ยสองร้อยหกหลา เยี่ยม Good shot.